นะคะน้องมีการแบบเตรียมพร้อมเตรียมตัวยังไงบ้างกับ character ที่หนูได้รับกันทั้งคู่ครับ ทำการบ้านยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะไปหาดูพวกที่เป็นผลงานอื่นๆเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยครับซีรีส์ทั้งของไทยของต่างประเทศอะไรเงี้ยครับแล้วก็ลองมาปรับจูนให้มันเข้ากันดูแล้วก็จริงๆแล้วผมลองเล่นดูก่อนมากกว่า
อ่า อืม
ว่า ในทิศทางไหนที่พี่ผู้กำกับชอบอะไรเงี้ยคนไหนไม่ชอบเขาก็ตัดคนไหนเขาชอบเขาก็อ่ะอันนี้เก็บไว้ใช้นะเรียนเอาอะไรเงี้ยครับก็แค่ลองเล่นดูก่อนให้มันดูเพราะว่า
ครับผม อ่า
ล่าสุดเพิ่งถ่ายไปแค่2คิวเองครับทุกอย่างกำลังปรับจูนกันอยู่ครับ
ครับผม แต่ก็ไม่น่ายากเพราะว่าน้องเคยแข่งขันการชกมวยด้วย
อ่าใช่
ไม่น่ายาก
ก็มันก็เคยชกมวยเคยซ้อมพวกคิวแอคชั่นด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็เลยแบบไม่ค่อยห่วงเรื่องตรงนั้นคิวบู๊หรือว่าคิวที่ต้องขึ้นสังเวียนอะไรเงี้ย
อ่านะคะก็ได้
ห่วงเวลาเข้ากับคุณเขามากกว่าเพราะว่า
ไอ้
กลัวจะกล้ามสู้เขาไม่ได้ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่
เฮ้ย EP หนึ่ง
น่าเบื่อ
ล่าสุดซีนเปิดตัวหมอวันดีว้าว
จริงๆพี่ เราต้องเก็บไว้เป็นความลับเราต้องเก็บไว้เป็นความลับ
ก็ยังไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นแต่แค่ว่าอุ้ย
คุณหมอเซ็กซี่
ว้าย
ครับเราก็เต็มที่ไง
ฮะ
ครับเต็มเต็มมากเต็มจอเลย
โอ้พูดถึง น้องเกรซพูดถึงน้องอินบอกเป็นคุณหมอเซ็กซี่
ครับ ครับ
จะไม่ถามเรื่องการดูแลหุ่นก็ไม่ได้
โอ้โห
ยังไงจ๊ะ
แต่ผมถามเขา
แล้วตอนนี้
เขา เป็นเทรนเนอร์ให้ผม
หุ่นหนูเป็นยังไงครับ
พอได้อยู่
ไอ้
เหมือนพกขนมปังตลอดเวลาเลยครับเนี่ย
จริงเหรอ
ไม่เขาเป็นเทรนเนอร์ให้ผมเลยแบบสมมุติว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
ต้องแบบว่าถ่ายฉากเซ็กซี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
เขาก็จะเป็นแบบคน train ให้นะ
จริงเหรอก็โอ้โหดูหุ่นดูหุ่นดูหุ่นคุณเกรซ
ผมในขณะที่ผมต้องเอาน้ำหนักลง
อ่ะ
แต่ว่า
ไม่ได้เอาน้ำหนักขึ้น
แบบว่าต่างคนต่างดูแลคนละแบบครับผมใช่
นี่เอาตรงๆไหมน้องทั้งสองท่านมาคุณเกรซคุณอินคือพี่จิ๊บเห็นภาพบรรยากาศนะในกองถ่ายคงสนุกสนานมากๆเลยนะคะเพราะด้วยความที่รู้จักกันมานานด้วยนะคะพี่จิ๊บก็ต้องถามแหละว่าบรรยากาศที่ ถ่ายทำเพราะดู story เป็นยังไงก็ดูอยู่เนาะเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
เป็นไง
สิ่งที่ผมจำได้เลย
ฮะ
อย่างแรกที่ขึ้นมาในหัวเลยวันถ่าย หิวมาก
เออ
เพราะว่ามันเป็นแบบเป็นซีรีส์ที่ จะต้องแบบ ถอดเสื้อหรือว่ามีการแบบเป็นความเป็นนักมวย
อ่า
เขากินแบบแครอท
ครับ
อย่างเดียวเลยเหรอ
ไม่ใช่กระต่ายใช่ไหม
<laughs> กินข้าวด้วย
เขากินน้อยมากเขากินน้อยมากเขากินแค่
อ่า
ใช่
แบบ น้อยมากครับน้อยแบบว่าสามคำทั้งวันเงี้ยแล้ว
ตอนนี้ ตอนนี้หิวไหมหิวข้าวไหมคะทั้งคู่
หิวครับเพราะกินเยอะเดี๋ยวพุงป่อง
คนที่เขากินอ่ะ เขากินแล้วเขาก็จะไม่ยอมกิน
ก็ต้อง อ่า
ส่วนผมเป็นหน้าที่ของการหลอกล่อครับ
นี่เพื่อ
เออาเขาชอบหาขนมมาป้อนผม
แล้วทานไหมคะ
บอกว่ากินหน่อยกิน
เขาเรียกว่ากำจัดศัตรูทางอ้อม
เอ อ
ผมก็จะแบบ
คุณนี่นะ ทานแล้วทานไหมน้องเกรซทานไหม
ก็กินครับเพราะมันหิว
ก็กินหน่อย
ใช่ครับ
เขาต้องกินครับไม่งั้นก็จะทะเลาะกันครับผม
เนี่ยน่ารัก ใช่ไหมโอเคนะคะพูดถึงความสนุกสนานแล้วน่ารักทั้งคู่แบบนี้นะคะวันนี้พี่จิ๊บก็เตรียมความสนุกสนานไว้ให้ทั้งสองคนเหมือนกันครับพร้อมทุกคนพร้อมที่จะรับความสนุกสนานแล้วทั้งสองท่านพร้อมรับความสนุกสนาน
ครับ เกมใช่ไหมฮะ
ใช่เราจะมีเกมให้เล่น
ผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ครับผมไม่มีอะไรยากเลย